ไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้งนานแน่ ที่นี่ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ไหนๆก็จะกลับบ้านแล้ว หาของฝากให้ท่านย่าดีไหมล่ะเนี่ย เอ๊ะแต่ไม่เห็นคนเลยแฮะ
ลูน่า เจ้ากลับมาที่นี่ทำไม ไม่ใช่ว่าเวลานี้เจ้าควรจะอยู่ที่โรงเรียนงั้นรึ
อ๋อท่านย่า ข้ากำลังจะกลับไปหาท่านอยู่พอดีเลย ท่านย่ากลับไปคุยกับผมที่บ้านนะครับ ถ้างั้นไว้เจอกันที่บ้านนะ
ไหนๆเจ้าก็กลับมาแล้ว เจ้าคงรู้ตัวสินะว่าเจ้าทำอะไรผิด
เอ๊ะผมทำอะไรผิดงั้นเหรอครับ ทั้งที่ผมกลับบ้านเนี่ยนะ หรือผมทำผิดจริงๆล่ะนะ นั่นสิ คงเป็นเรื่องคู่หมั้นสินะครับท่านย่า
ถ้าเจ้ารู้แล้วทำไมเจ้าถึงปฏิเสธการหมั้นหมายที่ข้าเป็นคนหามาให้
นี่ท่านย่า ก็ใครไม่รู้ แถมอีกอย่างผมก็ไม่รู้จักด้วย เอางี้ไหมล่ะครับ งั้นพวกเรามาสู้กัน ตัดสินกันไปเลย ดีไหมล่ะครับ นามของข้า ลูน่าเซโฟนี ข้าขออัญเชิญปีศาจแห่งโลหิตคารอส เอเทนอร์ ลูเซียนกา พวกเจ้าทั้งสามจงถวายกายเนื้อของพวกเจ้าเพื่อจัดการคนที่อยู่เบื้องหน้าของข้า ลงมือได้การท่านย่าซะ
นั่นคือทางเลือกที่เจ้าเลือกสินะ แต่ถ้าตายขึ้นมาอย่าโกรธแค้นกันเลยนะหลานรักของข้า เก่งขึ้นแล้วนี่ ควบคุมปีศาจเลือดได้ตั้งสามตนเลย แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ ฝีมือของเจ้าน่ะยังห่างไกลจากย่าอยู่มาก
ไม่จริงนะ
แต่ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
ทั้งที่ข้า แข็งแกร่งขึ้นมาตั้งขนาดนี้แล้ว แต่ยังสู้ท่านย่าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
งั้นเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ ขอโทษนะหลานรัก
ขอบคุณนะครับท่านย่า ที่ดูแลผมมาตลอด หลังจากนี้ก็ลาก่อนนะครับท่านย่า
ลาก่อน